โอ้ย ฉันอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย เออ รอบที่แล้วยังไม่เข็ดอีกเหรอ จะกลับมาที่นี่ได้ไง เฮ้ยเดี๋ยว เสียงตัวอะไรน่ะ เอ้ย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 เฮ้ยมาปีศาจหมวกกันน็อกขนาดวับ เออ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 มันมาอีกแล้วเออไม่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 เออเออเฮ้ยเดี๋ยวนะฉันนึกออกแล้ว เฮ้ยอ่ะ อย่าเข้ามานะเฮ้ยนี่แน่ เออเออ เฮ้ย นี่แน่ เออเดี๋ยวเจ้าจะได้รู้กัน เฮ้ยเฮ้ยมันมาอีกแล้วเอ้ย เออเออ นี่มันเจ้าโอ้ฉันจับได้แล้วนี่มันเจ้าปีศาจโควิดเฮ้ยเฮ้ย อย่างนี้ แล้วก็ต้องยับยั้งมันด้วยเจลแอลกอฮอล์ อยู่นะเจ้าปีศาจมาล้างมือเดี๋ยวนี้ ฮะล้างดีๆอ่ะถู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  เยี่ยมมาก เฮ้ยเธอกลับมาเป็นปกติแล้วเฮ้ยอย่าไปยุ่งกับโควิดสิ ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา ยังอีก ฮี โอเคตอนนี้เราก็เคลียร์เอ้ย เดี๋ยวได้วาง เฮ้ยเฮ้ยเจ้าปีศาจโควิด มาล้างมือเดี๋ยวนี้ ถูมือ โอเค กลับมาเป็นปกติแล้วทุกคนต้องใจใช้เองก็เอว อ้ายจะพูดอีกแล้วทุกคนต้องใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือด้วยนะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย